สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ พาพี่น้องมาเบิ่งฟักทองครับ บักอึครับพี่น้อง มาอัปเดตครับ บักอึ 65 วันครับพี่น้อง 65 มื้อแล้วครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งนะครับเด้อ เป็นบักอึลายข้าวตอกนะครับเนี่ย พันธุ์ลายข้าวตอกของอันตาสอนแดงครับพี่น้อง ก็พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งนำกันนะครับ ปลูกไว้ได้ 65 มื้อแล้วนะครับ กำลังเป็นหน่วยนะครับ ติดหน่วย กำลังพอดีกินอ่อนๆ นะครับ พี่น้อง ยังบ่ฮอดมื้อเก็บนะครับ กะว่าสิเก็บไว้ให้เพิ่นแก่พุ้นล่ะครับ ประมาณอีก 75 มื้อครับ พี่น้อง ถ้าแม่นว่า 75 มื้อยังแก่บ่พอก็จัก 80 มื้อนะครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับ เวลาการเก็บเกี่ยวของบักอึนะครับเด้อพี่น้อง บักอึนี่ก็มีหลายสายพันธุ์อยู่ครับ ที่นิยมปลูกกันก็มีลายข้าวตอก ทองอำไพนะครับ พี่น้อง แล้วก็บึงกาฬนะครับ ปีนี้บ่ได้ปลูกบึงกาฬครับพี่น้อง บึงกาฬที่เพิ่นเป็นอันหน่วยเพิ่นจะเป็นลายแบบอันตะปุ่มตะป่ำอะนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง ปลูกโดยการเพาะเมล็ดพันธุ์ในถาดครับพี่น้อง ปีนี้บ่ได้ลงหลุมนะครับ ปูผ้ายางครับพี่น้อง ระยะห่างระหว่างร่อง 3 เมตรครับ ห่างระหว่างแถวระหว่างกอ 1 เมตรครับพี่น้อง เอามาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกนะครับเด้อนะครับ กับปุ๋ยขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานี่แหละครับ การดูแลรักษาก็ฉีดพ่นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นสารเคมีครับพี่น้องนะครับ ก็หมักสารใส่เองก็บ่ค่อยมีเวลาครับพี่น้อง งานหลายเวียกหลายครับ ก็ต้องพึ่งพาเพิ่นนั่นแหละครับ สารเคมีพี่น้อง ฉีดอยู่สามอย่างครับ ผมใช้โปรวาโดนะครับ ฉีดสลับกันกับอะบาเมกตินนะครับ แล้วก็สลับกับคาร์โบซัลแฟนครับพี่น้อง สลับกันอยู่สามอย่างนะครับเด้อ ถ้าหากว่าเฮา อันฉีดอยู่แต่อย่างเดียวนะครับ มันสิทำให้เพลี้ยโรคต่างๆดื้อยาครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องใช้หลายกว่าหนึ่งโตนะครับ ยาฉีดครับพี่น้อง สลับกันไปทุกๆ 7 วันนะครับ หรือว่าทุก 10 มื้อก็ได้ครับพี่น้อง แต่ถ้าหากห่างระยะเวลาหลายนี่ก็บ่ดีครับ เพราะว่าแมงมันหลายครับพี่น้อง แมงมันหลายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ทุกๆ 7 มื้อกำลังดีนะครับเด้อนะครับ สลับเด้อครับพี่น้องนะครับ เคล็ดลับในการป้องกันแมลงนี่คือสลับครับ พี่น้องเฮาก็มีการจ่มบ่นให้ฟังนะครับ ว่ายาที่ว่าดีๆ อิหยังที่ว่าดี ฉีดก็เอาบ่อยู่ว่าซั่นนะครับ ให้พี่น้องสลับยาหลายๆ โตครับ หลายๆ ชื่อ หลายๆ ยี่ห้อ คือหลายกว่าหนึ่งโตนั่นแหละครับ สองสามโตนะครับ สลับกันไปนะครับพี่น้อง มันจะเฮ็ดให้แมลงต่างๆ เพลี้ยต่างๆ เพิ่นงงนะครับ เพิ่นงง เพิ่นมึนว่าซั่นนะครับ ตามบ่ทัน ถ้าหากว่าเฮาใช้แค่ตัวเดียวนะครับ ฉีดซุมแมลงซุมเพลี้ยต่างๆ เนี่ย เพิ่นสิฮู้ครับ เพิ่นสิฮู้ มันสิบ่ย้านว่าซั่นเถาะเนาะครับพี่น้อง นี่คือเคล็ดลับในการใช้นะครับ สารต่างๆ พี่น้อง ให้เฮาสลับกันนะครับเด้อ ในด้านเรื่องของปุ๋ยบ่ครับ ในเรื่องของปุ๋ยผมใช้อยู่สูตรเดียวครับ สูตรเสมอ สูตร 15 15 15 ครับ พี่น้องนะครับเด้อ บางผู้บางคนก็เพิ่นก็อาจจะหลายสูตรนะครับ อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับดินนะครับ ขึ้นอยู่กับดินนำนะครับ ถ้าหากว่าดินเฮามีวัตถุอินทรีย์ในดินนะครับ อินทรีย์ในดิน แร่ธาตุในดินไม่พอนะครับ เฮาก็ต้องหลายสูตรคือว่าแหละครับพี่น้อง โดยเฉพาะช่วงที่มันเป็นหมากนะครับ เป็นดอก เฮาก็ต้องฉีดพ่นนะครับ ปุ๋ยทางใบหรือว่าฮอร์โมนนะครับ เพื่อเร่งหมากนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นปุ๋ยทางดินนะครับ ผมแนะนำให้พี่น้องใช้สูตรเน้นโตหลังสูงๆ นะครับ เน้นโตหลังสูง โตข้างหน้าต่ำนะครับ พี่น้อง ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าหากเฮาเบิ่งแล้วว่าบักอึเฮานี่ มันงามแล้วนะครับ เฮาก็ใช้เฉพาะสูตรเดียวก็ได้ครับพี่น้องนะครับ พี่น้องลงสูตรหยังก็สูตรนั้นนะครับ สูตร 16 16 กับ 16 16 ครับ จั่งผมนี่ 15 15 15 เสมอนี่ก็ ผมก็ใช้เฉพาะสูตรนี้นะครับ แล้วก็เสริมโดยฮอร์โมนนะครับ ฉีดบำรุงทางใบนำครับพี่น้อง การให้น้ำก็ให้สม่ำเสมอนะครับเด้อพี่น้อง การให้สม่ำเสมอก็คือว่าถ้าแม่นว่าพี่น้องให้มื้อละเทื่อ มันก็ต้องมื้อละเทื่อครับ ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็แล้วแต่นะครับ ถ้าให้มื้อละสองเทื่อก็ต้องมื้อละสองเทื่อครับพี่น้อง เขาเอิ้นว่าให้น้ำแบบสม่ำเสมอ ถ้าแม่นว่าให้มื้อเว้นมื้อ พี่น้องก็ต้องให้แบบนั้นตลอดนะครับ ถ้าหากแม่นว่าเฮาเปลี่ยนเวลาให้น้ำนะครับ เพิ่นก็สิปรับโตบ่ทันครับพี่น้อง สิปรับโตบ่ทันนะครับ อาจจะเฮ็ดให้พืชเฮามันน็อกได้นะครับเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้นะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ติดตามเข้ามารับชมมาเบิ่งบ่าวต้นคนบ้านเฮาครับ บ่าวต้นคนเกษตร คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ